ผมจะขอประทานอภัยไว้ก่อนนะพระเจ้าค่ะ
เชิญเลยตามสบาย
คนหนึ่งเป็นลูกโจร อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกเจ้าอีกเมืองหนึ่งต่างคนต่างไม่รู้มีฉันรู้อยู่คนเดียวเรื่องนี้ฉันเป็นพระเอก ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย
อัศวิน
อ่ะพี่ใหญ่
ปิ่นสุวรรณ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ผมท่านรออยู่พอดี
ดูช่างช่ำชองสองอนุชาฝีมือน้องข้า สูงคัน
ยังเทียบไม่ติดเสด็จพี่หรอกพระเจ้าค่ะ
ใช่จะเอออหรือย่อกันเองสองคนเจ้าเก่ง พอกัน ให้พักซ้อมอาวุธให้หยุดดังว่า หยุดสามที่ว่า อย่าวัน
จริงเหรอพระเจ้าค่ะ ขอประทานพี่ท่านมาก
พักซ้อมสามวันพะยะค่ะ
เจ้าจะไปไหน ไกลนะ ตามปรารถนา จำนัง จะไปไหนก็ได้
เมื่อสิ้นคำพูด ที่หลุดพ้น เหมือนฟ้า มาดน ดนดัน
แล้วแต่ใจเจ้า
จริงนะพระเจ้าค่ะ ถ้าคืนมัวช้าจะพาให้เชา จะไปหาเจ้า น้องจัน ถ้าอย่างนั้นหมดฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
อ่า
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเรา คอควายอะไรวินัน
โอ้โหสุดยอด
ร้องได้มั้งล่ะ
สุดยอด แจ๋วมาก
ฮอนคู่ตาโตโต
นั่นแน่
โอ้โหโอ้โห ร้องยังไงกัน
ไป
อยากร้องมั่ง
ชิบหาย
เพชรน้ำหนึ่งรีบไว ผมใจกังวลก็อยากหาบุคคล สำคัญ ร้องจบรีบไป ให้ไวปั๊บปล่อยไอ้วุฒิยืนคุมระดับ ความดัน
แน่ เหมือนมันจะแช่งหรือแกล้งอิจฉาความดันดูมันว่าพาให้วัน เอกวีพูดมา กล้าไปใหม่ ขอให้ย้อนกลับไป หามัน